สร้างรอยยิ้มเพื่อผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสนะครับผมก็จะมีเราทั้ง 5 คนนี้แล้วก็มีอีก 4 คน
หลายคน
ใช่ทั้งหมด 9 คนนะคะ
ใช่
มีตุมตามมีพี่อาร์มนะครับผมมี
คอนเสิร์ตครั้งนี้
ครับ
พี่
พี่ฮั่นแล้ว
ฮั่น
ครับ
ก็น้องแกงค่ะ
แกงส้มด้วยนะครับผมก็จัดขึ้นในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้นะครับที่
ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ
ใช่ครับผม
ครับ
ครับก็เมื่อสักครู่ที่ได้ฟังแถลงข่าวไปก็จะมี สมาคมศิษย์เก่าของคณะรัฐศาสตร์นะครับที่ได้อธิบายว่าในทุกปีที่เขาได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือคนที่เป็นทั้งผู้ยากไร้และก็ผู้ด้อยโอกาสเนี่ยคือต้องบอกว่ามีจำนวนเยอะมากนะครับผมแล้วก็ได้รู้ว่าแต่ละคนเนี่ย
ใช่
เขามีจุดบกพร่องอะไรแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปช่วยเหลือได้ใช้เงินทุนมากเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าสิ่งนี้ที่ได้มาช่วยทำเนี่ยคือเป็นสิ่งที่มันดีมากๆแล้วก็ได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือเขาแล้วก็รู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ทำให้พวกเขามีความสุขอ่ะแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผม พี่แก้มครับ
เช่นกันค่ะจริงๆแล้วพวกเราเองก็ เป็นอาชีพที่มอบความสุขให้กับ คุณผู้ฟังกันอยู่แล้วแล้วก็เราครั้งนี้เนี่ยความสุขที่เราได้มอบแล้วได้ทำบุญด้วยเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่อิ่มใจแล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนร่วมในการที่ทำสิ่งดีๆแบบนี้เพื่อสังคมด้วย
ครับ
เป็นการกุศลหลายคนบอกว่าความสนุกมันจะลดลงหรือเปล่า
ไม่จริง
โอ้ไม่จริง
ไม่จริงครับ
ไม่จริงแน่นอน
เลยไม่จริงไม่จริง
9 ศิลปินนี่คือแต่ละคนคือมีความหลากหลายอยู่แล้วนะครับผมมีทุกสายอยู่แล้วสายร้องสายแดนซ์สายหล่อสาย
อ่า
สายหล่อนี่ใครสายหล่อนี่ใคร
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
ตุ้มตามไงตุ้มตามไงนะก็มาเจอกันได้นะครับผมก็รับรองว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็มีรอยยิ้มแน่นอนนะครับ
ครับ ครับ
ใช่
โยมคะต้อง เติมพลังไฟพ่นยังไงบ้าง
คือ <laughs> จริงๆแล้วคอนเสิร์ตครั้งนี้ตั้งใจไว้เลยว่าอยากจะ
แล้วขบวน
มันอยาก อันนั้นตั้งใจไปอันนั้นตั้งใจไปคือตั้งใจในแง่ที่แบบโอเคเราอยากจะมอบความสุขเหมือนกับที่ทุกคนมาในงานก็คือมาซื้อบัตรคอนเสิร์ตเพื่อตั้งใจจะมอบให้ชีวิตกับน้องๆหรือว่าคนอื่นที่ได้โอกาสนะก็ถือเป็นการให้ไปแบบสองต่อเราได้ทำบุญด้วยกันในวันนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่มาฟังเพลงกันมาสนุกไปด้วยกันแล้วก็มาทำบุญด้วยกัน
ขำแรงมากเธอ
เต้ฝาก
ครับผมก็ฝากด้วยครับคอนเสิร์ตนี้นะฮะก็จะจัดขึ้นในวันที่ 1 พฤษภาคมครับผมอย่างที่พี่แก้มบอก
ค่ะ
ที่ไหนนะครับพี่แก้ม
ศูนย์
ศูนย์วัฒนธรรม
ศูนย์วัฒนธรรมแห่ง
วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
ครับผมศูนย์วัฒนธรรม
ประเทศไทย
ค่ะพี่ตกใจมากเต้
แห่งประเทศไทยครับผม <laughs> และใครที่อยากซื้อบัตรนะครับหรืออยากไปดูว่าจะเต็มหรือยังอะไรเงี้ยไปดูที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผมสามารถซื้อได้ฮะบัตรมีตั้งแต่ 1,200 ถึง 3,500 บาทครับผมแล้วก็ไปเจอกับพวกเราทั้ง 9 คนได้นะครับวันนี้มา 5 หรือ 4 ไม่มานะในวันที่ 1 ครับผมเจอกันได้ครับผม
ขอเป็นตัวแทนสาย dance เลยกันนะครับผม
สายแล้วนะสายแล้วนะ
สาย dance
สายแดนซ์
นะครับผมรวมพี่แก้มด้วย
Yeah ถูก
นะครับก็เดี๋ยวจะมีโชว์สนุกสนานแน่นอนนะครับผมครบรสแน่นอนไม่ว่าจะเป็นสายร็อกสายหล่อสายเต้นสายกินมีหมดเลยนะครับผม
ครับผม
ตอนนี้สายไม่ถึงมาก
ก็ นะครับก็เดี๋ยวไปสนุกกันครับวันที่1พฤษภาคมนี้นะครับจัดเต็มแน่นอนครับ
ครับผม
ครับผม